สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่สิบ อ่าวันที่สิบเก้าเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังหลุดเหมือนเดิมนะทุกคนนะ หลุดเมื่อวานนี้แต่ว่าหลุดสี่นอยเลย หลุดตั้งสี่นอยเลยโอ้โห ตัวเด่นก็ไม่มานะขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับหวยฮานอยนะ หลุดกี่งวดแล้วสองงวดแล้วทุกคนนะ ยังไม่เข้าเลย มามาลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะมาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาดหวยฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ็ดนะ อ่าเจ็ดกับหกนะครับเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปด หกสองหกสามแล้วก็หกแปดนะครับ การเจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดแล้วก็หกสามนะครับ ฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับเด่น เด่นนะครับห้ากับหนึ่งนะครับผม ห้ากับหนึ่งนะครับห้าศูนย์ห้าสี่ ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ การห้าหก หนึ่งหก ห้าสองนะครับผมแล้วก็ห้าเจ็ดนะ ห้าสองห้าเจ็ดนะครับ เอาห้าแล้วกันนะครับผม ห้าแล้วกันเนาะก็จะมี ตัวนี้นะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็หนึ่งแปด ฮานอยนะครับพิเศษ พิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย ปกตินะครับผม ฮานอยปกตินะครับวันนี้เด่นห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะครับตัวกันห้าหก หนึ่งหก ห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ห้าสี่ ตัวฟันเป็นเลขห้านะ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งเก้าเนาะหวยฮานอยนะครับผมฮานอยปกติก็จบไปแล้ว เมื่อวานนี้ฮานอยปกตินี่ผมให้เจ็ดนะ เจ็ดกับหนึ่งนะโอ้โหออกมาเจ็ดเก้าตัวเดิมตำแหน่งเดิมเลย เลขตั้งเยอะออกตัวเดิมตำแหน่งเดิม ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับผม นี่แหละวันนี้ห้ากับหนึ่งนี่แหละนะก็จะมีห้าสาม ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหก หนึ่งสามหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ ตัวกันห้าสี่ ห้าสี่หนึ่งสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์ อันนี้หนึ่งสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้านะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหก แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม หวยฮานอยสูตรแยกนอยนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้านะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว ก็เอาตัวเด่นมาจับคู่กับห้าหนึ่งเก้าได้เลยนะ หรือว่าจะเอามาจับคู่กันเองนะ เนี่ยมาจับคู่กันเองก็ตัวเลขก็สามหางนะครับผมนะห้าหนึ่งห้าเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ